ขั้นตอนการผลิตกระบวนการการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปโดยทั่วไปนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเอ่อสร้าง pattern ลงบนกระดาษก่อน เสร็จแล้วก็ วิธีการสร้างเนี่ยหลัก pattern มันก็มีหลายหลัก หลักหลักฝรั่งเศสหลักหลักญี่ปุ่น หลักการวินละพีงามวิไลพรศรี อ่าก็คือมันมีหลักอยู่มากมายอย่างนี้แล้วแต่ว่าช่าง pattern เนี่ยเขา เขาเรียนมาหลักไหน ทีนี้วิธีการสร้างเนี่ยก็แตกต่างกันไป การสร้างเสื้อสร้างกระโปรง สร้างกางเกงอ่าก็คือ สร้างลงบนกระดาษก่อน เสร็จแล้ว เราก็ถึงจะมาเกรดไซส์อ่าเกรดไซส์ก็เกรดลงบนกระดาษเหมือนกัน อาจจะเป็นกระดาษแข็งเสร็จแล้วก็ Copy ออกมาทีละไซส์ อย่างเช่นสมมติเราสร้างไซส์ base ก็คือเป็นไซส์ S อ่าแล้วก็อกขยายออกไปข้างละครึ่งนิ้ว สมมติเอาห้าไซส์เราก็ต้องเอ่อ copy ออกไปห้าเส้น แล้วก็ copy กระดาษแข็งออกมาเป็นไซส์ละตัวไซส์ละตัว อันนี้คือพูดถึงกระบวนการการทำงานขั้นตอนการทำงานของทุกโรงงานนะครับ ก็คือเขาต้องต้องทำประมาณนี้อ่า เสร็จแล้วพอหลังจาก เกรดไซส์ทีนี้จริงๆแล้วก่อนจะเกรดไซส์เนี่ยมันก็ต้องเอ่อ fitting ก่อน การ fitting เนี่ยก็คือการเย็บผ้าดิบขึ้นมาหนึ่งตัวอ่าเพื่อจะลองดูว่าสวยไม่สวย เราก็ต้องตัดเย็บผ้าดิบขึ้นมา ตัวหนึ่งก่อน เพราะว่าเวลาเราจะผลิตเนี่ยจะผลิตออกมาเป็นพันๆตัวเนี่ยถ้าเราไม่ทดลองก่อนหนึ่งตัวเนี่ย ถ้าเสียก็คือเสียทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราก็ต้อง fitting ออกมาดูก่อนว่าที่เราออกแบบทำ pattern เนี่ยสวยหรือเปล่า ก็คือลงผ้าดิบตัดเย็บ แล้วก็เรียกเด็กในโรงงานมาลองดูเอาไซส์ที่ใกล้เคียงกับที่ที่เราทำ pattern อ่าเสร็จแล้วก็ถ้าตรงไหนไม่สวยเผื่อเราทำเสื้อสักหนึ่งตัวเนี่ย อ่าอาจจะขึ้นหุ่นดูหรือเอาคนลองจริงๆดูอันนี้ก็คือเรียกว่าการ fitting อกอ่าเหลือวงแขนอ้าเราก็ต้องเก็บอ่าเข็มหมุดกัดเก็บบนหุ่นไป ทีนี้หุ่นเนี่ยบางทีมันมันไซส์ไม่เท่ากับคนจริงๆเนี่ยเราก็ต้องเอาสำลีเนี่ยพอกบนหุ่นอ่าให้มันไซส์สมมติว่าเราจะทำไซส์คนอ้วนแต่หุ่นเราผอมเนี่ยอ่ามันก็ไม่ได้ตามที่ขนาดเราต้องการ เพราะงั้นเราก็ต้องเอาสำลีพอกหุ่นให้มันอ่าได้อกเอวสะโพกเท่ากับไซส์ที่เราต้องการจริงๆ มันก็ค่อนข้างจะเสียเวลา แต่ทีนี้มันมันก็ต้องทำเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ก็คือมันก็ไม่มีวิธีอื่นซึ่งกระบวนการการทำงานขั้นตอนการผลิต process เนี่ยมันก็ต้องอยู่ประมาณนี้อ่าพอหลังจากลองดูตัดเย็บเรียบร้อยแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าตัดเย็บครั้งแรกเลยแล้วมันจะสวยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการแก้แก้วงแขน แก้อกเอวสะโพกไหล่ลังไหล่มันล้ำข้างหน้าข้างหลังอ่าเราก็ต้อง แก้แก้เสร็จแล้วทำ pattern ขึ้นมาใหม่ไปแก้ใน pattern เสร็จแล้วลองตัดเย็บขึ้นมาใหม่รอบที่สองอ่ะลองใส่ดูอีกทีหนึ่งอ่ะรอบที่สองก็อาจจะยังยังมีต้องแก้อยู่ยังไม่สวยทีเดียวอาจจะตรงตรงที่เราแก้ไปแล้วมันก็จบอ่าแต่ว่ามันก็จะมีจุดอื่นที่ที่ที่ยังไม่สวย อย่างเช่นว่าวงแขนยังอ้าอยู่อ่าเราก็ต้องปิดวงแขนใหม่อ่าแล้วลองใหม่ ถ้าเป็นกางเกงอาจจะอ่าเป้าเป้ายานอ่านี้เราก็ต้องแก้ใหม่ ตรงเอวเป็นลักยิ้มสะโพกเป็นปีกอะไรเงี้ยก็อาจจะสามถึงสี่ครั้งจนกว่าจะเอ่อสวย เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนกว่าจะเห็นออกมาว่าสวยไม่สวยเนี่ยเราก็ต้องเสียผ้าไปค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็เสียเวลาด้วย กว่าจะได้ต้นแบบมาหนึ่งตัวที่ที่เรียกว่าโอเค พอเราได้ต้นแบบที่โอเคเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มา เริ่มต้นเอาต้นแบบที่สวยเนี่ย pattern ที่สวยแก้เรียบร้อยผ่านจาก fitting มาสี่ห้ารอบแล้วเนี่ยเอาไปเกรดไซส์ต่อไป การเกรดไซส์ก็คือการขยายไซส์ถือว่าเราทำไซส์ base เป็นไซส์ S เราก็ขยายไซส์อกออกครึ่งนิ้วเป็นไซส์ M ออกครึ่งนิ้วเป็นไซส์ L ถ้าเราเอาสิบไซส์เราก็ต้องทำสิบเส้น แล้วก็ Copy กระดาษออกมาทีละไซส์ทีละไซส์เป็นบล็อกกระดาษแข็ง เพื่อจะเอาไปวาง mark ต่อไป ทีนี้กระบวนการการวาง mark เนี่ยของโรงงานทุกโรงงานเนี่ยก็จะค่อนข้างจะคล้ายๆกันไม่แตกต่าง ก็คือ อันดับแรกคือเราก็ต้องคำนวณ ratio มาก่อนว่า เราจะปูผ้ากี่ชั้น ซึ่งตรงนี้ คนวาง mark ก็จะเป็นคนคำนวณอยู่แล้ว ว่าต้อง ใส่ ratio เท่าไหร่ ratio เนี่ยถ้า ให้เข้าใจง่ายๆ หมายถึงว่าสมมติว่าเราปูผ้าร้อยชั้นเนี่ยไซส์ S ratio หนึ่งก็คือเอ่อเราวางบล็อกกระดาษที่เราทำเกรดเรียบร้อยแล้วเนี่ยหนึ่งหนึ่งบล็อก ขีดลงบนผ้าอ่าแล้วเอากระดาษแข็งเนี่ยวางลงบนชั้นปูผ้าเสร็จแล้วเอาชอล์กขีดขีดก็คือร้อยชั้นหนึ่งบล็อกเราก็จะได้ร้อยตัว ถ้าเราวาดสองทีสองบล็อกก็จะได้สองร้อยตัว อันนี้คือคำคำนวณ ratio แบบง่ายๆ แต่ว่าถ้าเป็นงานจริงเนี่ยตัวเลขมันอาจจะไม่ลงตัวขนาดนี้ก็คือจะต้องมีการทดเศษอะไรก็แล้วแต่รายลงรายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละโรงงานไป ทีนี้เรามาถึง process กระบวนการทำงานหลักๆก่อนก็คือ ประมาณนี้นี้ทุกครั้งที่ ขึ้นงานใหม่เนี่ยเราก็ต้องมาเอาวางชอล์ก ขีดใหม่ทุกครั้ง แม้กระทั่งเป็น ออเดอร์เดิมๆเนี่ยก็ต้องต้องขีด เพราะว่าหลังจากตัดไปแล้วเนี่ยทุกครั้งที่ตัดเนี่ยมันก็จบไปแล้วหนึ่งงาน งานงานจะเป็นงานเดิมเราก็เอาบล็อกมาวางแล้วก็ขีดใหม่อีกรอบหนึ่งทำอย่างนี้ทุกครั้งไป ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครสามารถจะวางมาก็ได้ ก็คือมันจะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์มีความชำนาญ เขาจะรู้อยู่ในหัวเขาเลยว่าวางแบบไหนเนี่ยประหยัดที่สุด ชิ้นหลังไซส์ S ต้องจับคู่กับไซส์ใหญ่ ชิ้นชิ้นหน้าไซส์ L อะไรอย่างเงี้ยก็คือคนวาง mark เนี่ยเขาจะต้อง มีประสบการณ์ ก็จะมีมีแปลนอยู่ในหัวของเราแล้วว่าจะถ้าเป็นหน้าผ้าขนาดนี้เนี่ยจะต้องวางยังไงถ้าหน้าผ้า ขยายออกไปอีกการวาง mark ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็คือต้องวางให้มันประหยัดที่สุดซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่า ใครก็ได้ทุกคนจะจะวางแบบมั่วๆได้ซึ่งตรงนี้มันก็ต้องอาศัยคนที่มีประสบการณ์ ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างจะหาค่อนข้างจะยากอยู่ จะดีกว่าไหมถ้าเราปรับเปลี่ยนกระบวนการการทำงานตั้งแต่ การ ออกแบบดีไซน์ การสร้างแพทเทิร์น ก็คือเราเปลี่ยนจากสร้างลงบนกระดาษเนี่ยมาสร้างด้วยโปรแกรมคอมซึ่ง เด็กสมัยเนี้ยก็ โตมาพร้อมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่ง ทุกอย่างเนี่ยอยู่บนมือถืออยู่บนคอมอยู่บนโน้ตบุ๊กอยู่บน iPad อยู่แล้ว มันก็ไม่ไม่ใช่เรื่องยากอะไรก็คือเราเราเปลี่ยนจากการสร้าง บนกระดาษเนี่ยมาสร้างในโปรแกรมโปรแกรมเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับ CorelDRAW Illustrator ทั่วๆไปแหละก็คือ ตีเส้นตรงไม้บรรทัดยางลบดินสอเหมือนเหมือนกับวาดลงบนกระดาษเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากวาดลงบนกระดาษเนี่ยไปทำในคอมพิวเตอร์เท่านั้นเอง มันก็จะมีเครื่องมือ ดินสอยางลบจีบทบจีบทวิตกระดุม เราก็ไม่ต้องสร้างบนกระดาษแล้วไปสร้างในคอมการเก็บไฟล์อะไรทุกอย่างก็อยู่ในคอมหมดไม่ต้องมาลกกระดาษเต็มโรงงาน แล้วก็เกรดไซส์อ่าเราก็เกรดด้วยคอมก็คือเราก็ใส่ค่าตัวเลขลงไปอย่างเช่นว่าสมมุติว่าอกออกครึ่งนิ้วสิบไซส์มันก็จะออก run มาสิบเส้นเลยมันก็จะเร็วกว่าเกรดมือซึ่งถ้าเกรดมือเนี่ยเราก็ต้องนั่งทำทีละทีละไซส์ทีละไซส์สิบครั้งอ่าแล้วก็ copy กระดาษแข็งออกมาแต่ทีนี้ถ้าเราเกรดด้วยโปรแกรมเนี่ยมันก็จะออกทีเดียวสิบเส้นเลยซึ่งปกติเราจะเกรดเฉพาะไหล่ อก เอวสะโพกอ่า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเกรดเหมือนกันหน้าหลังจะเกรดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะเกรดแค่ฝั่งเดียวแต่ทำด้วยมือเนี่ยเราก็ต้องมานั่งเกรดทุกจุด แล้วก็ copy กระดาษแข็งออกมาแต่ทีนี้ถ้าเราทำด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยโปรแกรมมันก็จะมีการก๊อปค่าเกรดแล้วก็ไปวางซึ่งเราทำแค่ฝั่งเดียวฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วก็ก๊อปค่าเกรดจากซ้ายไปวางที่ขวา แล้วก็ก๊อปจากหน้าไปวางที่หลัง มันก็จะรวดเร็วสะดวกรวดเร็วมากเลยครับ แล้วอันสุดท้ายก็คือการวาง mark ดีกว่าไหมถ้าสมมุติว่าโปรแกรมเนี่ยมันคำนวณให้เราเสร็จก็คือใครวางก็ได้อ่ามันก็จะคำนวณแบบประหยัดที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ไม่ต้องมานั่งง้อคนที่วาง mark แล้วที่มีประสบการณ์ซึ่ง หาสมัยนี้ก็หาค่อนข้างยาก คนที่มีประสบการณ์การวาง mark และเงินเดือนก็ค่อนข้างสูง ซึ่งตรงนี้เนี่ยโปรแกรมมันจะคำนวณให้เสร็จเลยว่า วางแบบประหยัดที่สุดจะเอากี่เปอร์เซ็นต์มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอก นี้ถ้าเราไม่พอใจเนี่ยเราบางจุดเนี่ยเราก็สามารถจะมาวางบางชิ้นเองได้ ซึ่ง ดีกว่าที่มาจัดเรียงใหม่ทั้งหมดโปรแกรมมันจะ guideline บอกบอกเราอยู่แล้วว่าวางยังไงให้ประหยัดที่สุด ทีนี้เรามาพูดถึงการ fitting กันบ้าง ว่าขั้นตอนการ fitting เนี่ยเออมัน แบบเก่ากับแบบใหม่เนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไง ซึ่งแบบเก่าก็คือเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่า ต้องเอา pattern ที่เราทำเนี่ยมา ลองวางผ้าดิบดูก่อน แล้วก็ลองตัดเย็บขึ้นมาหนึ่งตัว แล้วก็เรียกเด็กในโรงงานมาลอง แล้วก็หรือไม่ก็ขึ้นบนบนหุ่นผ้าดูว่ามันเอ่อสวยไม่สวย ตรงไหนอ้าคออ้าวงแขนอ้าต้อง ต้องเก็บตรงไหนอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะเสียเวลาเยอะ แต่ทีนี้ถ้าถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าผลิตไปแล้วเป็นพันๆตัวเนี่ยก็คือมันจะเสียทั้งหมดเลย ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องทำขั้น ต้นแบบของเราให้สวยที่สุด แล้วก็มันจะถ้าสมมติว่าโรงงานไหนที่รับงานออเดอร์ลูกค้าเนี่ย ตรงนี้ขั้นตอนนี้เราก็ต้องให้ลูกค้ามาดูงาน fitting ก่อน อันดับแรกก่อนจะผลิตจริงว่าเออมันโอเคไหม ถ้าโอเคก็คือเริ่มผลิตเลย แต่ถ้าไม่โอเคเนี่ยเราก็ต้องแก้จนกว่าลูกค้าจะพอใจ ถ้าเป็นงานขายของเราเองธรรมดาทั่วไปเนี่ยเราก็ต้อง ดูจนกว่าตัวเราเองเนี่ยจะพอใจ ซึ่ง คงเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าจะตัดเย็บครั้งเดียวเลยเนี่ยแล้วออกมามันจะสวยเลยเนี่ยก็คงคงจะยาก อย่างน้อยๆเนี่ยจากประสบการณ์ของผมเนี่ยก็น่าจะประมาณ สามถึงสี่ รอบขึ้นไปนะก็คืออย่างต่ำนะต้อง สามถึงสี่ รอบก็หมายถึงว่าเอ่อรอบแรกอ่ะโอเค แขนก็อ้าคอก็อ้าทรงเสื้อก็ยังไม่โอเคอ่ะไปแก้มาแก้ที่แพทเทิร์นก่อน แก้ไขเสร็จแล้วก็ตัดตัดเย็บผ้าดิบอีกรอบหนึ่งอ่ะลองใส่ใหม่อ่ะโอเคแขนดีขึ้นอ่ะคอยังอ้าอยู่อ่ะก็แก้ รอบที่สามอ่ะโอเคดีรวมๆอ่ะอีกนิดนึงอ่ะเอวเข้ารูปอีกนิดนึงอ่ะเกล็ดตรงนี้อ่ะใหญ่ไปหน่อยนึงอ่ะก็รอบที่สี่อ่ะจนจนจนกระทั่งคิดว่ามันมันน่าจะดีที่สุดแล้วเนี่ย ก็คือถึงจะอ่าเรียกลูกค้ามาดู หรือเริ่มขั้นตอนการการผลิตต่อไปอ่า แต่ทีนี้ถ้าดีกว่าไหมเนี่ยถ้าเราเอ่อใช้โปรแกรมตัว สาม ดี Fitting เนี่ยเสมือนการสวมใส่เสื้อผ้าจริง ก็คือจำลองการเย็บจริงเนี่ยไม่ต้องมานั่งเอ่อเย็บผ้าจริง ไม่ต้องเรียกเด็กในโรงงานมาลอง ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเปลืองผ้า นี้เราก็แก้ใน แพทเทิร์นไฟล์คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยแล้วหุ่นโมเดลเนี่ยก็คือเสมือนการเย็บจริงใส่ให้เราดูได้เลย ทีนี้หุ่นเนี่ยมันสามารถจะปรับไซส์ได้ก็คือเหมือนคนจริงๆเลยทุกอย่าง ก็คืออกเอวสะโพกและละเอียดกว่าคนจริงๆอีกก็คือหน่วยทศนิยมมันสามารถตั้งได้ สองจุดศูนย์ศูนย์ ถึงจุดสามสามหน่วยทศนิยม ซึ่งเอ่ออย่างเช่นว่าเอ่อรอบอก สี่สิบแปด เส้นอ่า สี่สิบแปดจุดสองห้า อะไรเงี้ยก็คือไซส์ก็คือเท่ากับคนจริงๆ รอบอกบ่าหน้าบ่าหลังอกสูงอกอ่างรอบเอวสะโพกความยาวระหว่างปุ่มคอหน้าถึงเอวคอหลังถึงเอวทุกสัดส่วนเนี่ยก็คือเราสามารถจะกำหนดตัวเลขไปได้หมดเลย ปรับไซส์ตามที่ที่เราต้องการ ทีนี้ถ้ามาดูการ ใส่กับคนจริงๆบ้างบางทีเราเรียกเด็กในโรงงานมาลองเนี่ย ทีนี้ถ้าสมมติว่าเด็กในโรงงานเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าไซส์มันจะสัดส่วนมันจะสมส่วนเท่ากับ นางแบบที่เราต้องการบางทีเนี่ยอกได้เอวไม่ได้สะโพกได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปปรับไซส์เด็กในโรงงานให้ให้มันเอวใหญ่ขึ้นสะโพกเล็กลงอกเล็กลงเนี่ยเราก็ทำไม่ได้เราก็ต้อง ลองไปก็คือให้มันใกล้เคียงที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในในหุ่นโมเดลคอมพิวเตอร์ สาม ดี เนี่ยเราสามารถจะปรับได้เลยก็คือตามที่เราต้องการสัดส่วนทุกอย่างเป๊ะๆเลย ละเอียดกว่ากว่ากว่าวัดกับคนจริงๆอีก แล้วดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราเอา pattern เนี่ยมาเสมือนการเย็บจริงก็คือใส่บนหุ่นเราเห็นได้ทันทีเลยถ้าเราไม่พอใจเนี่ยเราก็แก้ใน pattern มันจะมีสองฝั่งก็คือฝั่งขวาก็จะเป็น pattern สอง ดี สอง ดี ก็คือ pattern เหมือนกับกระดาษธรรมดาอ่าอย่างฝั่งซ้าย ทรี ดี ก็คือเหมือนคนใส่จริงๆทีนี้เราแก้ฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็มันก็จะเสมือนการใส่จริงให้อัตโนมัติอย่างเช่นว่าเราต้องการหด เสื้อเนี่ยสั้นขึ้นสองนิ้ว ด้านซ้ายหุ่นมันก็จะสั้นขึ้นสองนิ้วเหมือนกัน สมมติว่าวงแขนเนี่ยเราเราเย็บดูแล้วมันรั้งเวลาใส่หุ่นเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าว่ามันรั้งจริงๆซึ่งมัน เสมือนการเย็บผ้าจริงทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งเย็บผ้าให้มันเสียเวลาอีกแล้วก็คือ ใช้หุ่นโมเดลเนี่ยในการที่ ดู ทดแทนการดูคนจริงๆ นี้มันดีกว่ายังไง ดีกว่าตรงที่ว่าเอ่อเวลาคนใส่เนี่ยเราเราไม่สามารถมองทะลุเข้าไปได้ว่าเออมันหลวมยังไง ก็คือผ้าเนี่ยเราไม่สามารถมองมองด้วยตาทะลุผ้าไปได้ แต่ทีนี้ถ้าเป็นมุมมองในในหุ่นเอ่อ สาม ดี fitting เนี่ยเราสามารถปรับมุมมองได้หลายมุมมองก็คือมองแบบสีสีก็คืออ่าอย่างเช่นว่าสีแดงครับ สีเขียวโอเค สีน้ำเงินหลวมอ่าเราก็จะปรับสีเอาตรงสีแดงเนี่ยสมมติว่ารอบอกเนี่ยเอ่อมันเป็นสีแดง เราก็จะปรับเฉพาะรอบอกเราก็แก้สเกลทุกอย่างมันก็จะบอกเราสมมติว่าเราเอ่อแก้ในฝั่ง pattern ธรรมดาเนี่ยแก้ออกไปสองนิ้วอ่าฝั่ง ทรี ดี มันก็จะออกสองนิ้วสเกลชัดเจน มันก็จะจากแดงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเขียวก็คือโอเคอ่าทีนี้ถ้ามันมันรั้งมันก็จะปรากฏให้เราเห็นเลยว่าว่ามันรั้ง ถ้ามันโอเคมันก็มันมันก็มันจะขึ้นสี ถ้าเป็นสีเขียวก็โอเค ถ้าสีแดงก็ครับ อ่าหรือเราจะมุมมองแบบทะลุก็ได้ ก็คือมองแบบ ซี ทู สามารถมองทะลุเลยว่าตรงไหนครับตรงไหนหลวม เราก็แก้ไปเรื่อยๆ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะให้ลูกค้า ดูไปกับเราได้ ผ่านเทคโนโลยีสมัยที่เราใช้กันทุกวันนี้ก็คือ Zoom หรือว่า TeamViewer หรือ AnyDesk ก็คือรีโมทเข้ามาไม่ไม่ต้องให้ลูกค้าเดินทางมาที่โรงงานจริงๆ ก็คือเราดูพร้อมกันหลายๆคน หรือวิดีโอคอลก็ได้อ่าแต่ที่ที่ผมใช้ บ่อยที่สุดก็คือใช้รีโมท TeamViewer หรือไม่ก็ Zoom เนี่ยให้ลูกค้าเข้ามาดูการทำงานของเราหลังจากที่เรากำลัง fitting เนี่ยให้ลูกค้าดูไปกับเราเลย ว่าโอเคไหมลูกค้าก็บอกอ้าวตรงนี้เนี่ยเอาเอาเข้าอีกนิดนึงอ่าเราเราก็แก้ไป พร้อมกับคำแนะนำของลูกค้าไปไปพร้อมกันทีเดียวเลย แต่นี้ถ้าถ้าลูกค้าก็ต้องมาโรงงานหลายๆเที่ยวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ไม่สะดวกณเวลานี้นะก็คือถ้าถ้าดีกว่าไหมก็คือเปลี่ยนระบบการทำงานใหม่ เราสามารถจะทำงานพร้อมกันที่ไหนในโลกก็ได้ ก็คือเราก็ทำที่โรงงานส่วนลูกค้าเขาก็ดูที่ออฟฟิศของเขา แล้วก็ แก้ไขไปพร้อมกันเลยทีเดียว เราก็สามารถจะเห็นดึงลายผ้าเข้ามาใส่อ่าเห็นได้ทันทีเลย ซึ่งถ้าเป็นผ้าดิบเนี่ยเราเราก็ไม่สามารถจะเอาผ้าจริงมามาเย็บ ก็คือเราถ้าเป็นหุ่นโมเดล fitting เนี่ยเราสามารถจะดึงลายผ้ามาใส่ได้ทันที เอาลายแบบนี้อ่าเอาสีแบบนี้ แล้วก็การเสมือนผ้าจริงเนี่ยผ้ามันก็มีให้เลือกเอ่อหลายหลายชนิดอย่างเช่นชีฟองผ้าวูผ้า cotton ผ้าอะไรก็คือเราเลือกเนื้อผ้าได้ เวลามัน render ออกมาเนี่ยมันก็จะเสมือนเนื้อผ้าตัวนั้นเลยการยืดหดของผ้าอ่าเราก็ แก้ไปเล็กใหญ่คับหลวมอะไรเนี่ยก็คือแก้ฝั่ง สอง ดี ไปอ่าสเกลมันก็จะบอกเราอ่าสมมติว่าวงแขนเนี่ยตอนนี้อ่ายี่สิบ นิ้วอ่าสมมติว่าเราหดเข้าไปเหลือ สิบเก้า นิ้ว เราก็ดูฝั่ง ทรี ดี ว่ามันโอเคไหมมันมันหายรั้งหรือยังอ่าถ้ามันหายรั้งเราสามารถขยับเสื้อผ้าได้เหมือนเหมือนเราคนคนใส่จริงๆเราก็แก้ไปจนกว่าเราจะพอใจไม่ต้องมานั่งเสียเวลาไม่ต้องมาเสียเสียผ้าดิบ ผ้าดิบเนี่ยก็ทิ้งไปเป็นกองกองไม่มีประโยชน์ตรงนี้เราก็ใช้เทคโนโลยีเนี่ยมาพัฒนาให้มันเกิดประโยชน์ ซึ่ง กระบวนการการใช้โปรแกรมเนี่ยเราก็มาทดแทนตั้งแต่การสร้าง pattern เกรดไซส์วาง mark รวมถึง สาม ดี Fitting แล้วก็ต่อยอดไปอีกก็คือการเดินแฟชั่นโชว์ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ดีไซเนอร์การทำแบรนด์เนี่ยก็คือทุกคนใฝ่ฝันอยากจะ จ้างนางแบบมาเดินบนแคทวอล์กโดยเอาเสื้อผ้าที่เราออกแบบเนี่ยใส่เดินบนให้นางแบบใส่เดินบนแคทวอล์ก แล้วก็ถ่ายวิดีโอถ่ายออกสื่อต่างๆทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คือมันจะมีหุ่นโมเดล สาม ดี เราจะเอาหุ่นเราก็เลือกได้ว่าจะเอาหุ่น เป็นทรงผมอะไรหุ่นผิวสีอะไรแล้วก็เสื้อผ้าก็คือที่เราออกแบบตามที่เราต้องการ ทีนี้มันก็เดินแฟชั่นโชว์ให้เราดูเหมือนคนเดินจริงๆบนแคทวอล์กซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เอามาทำสื่อ เอาไป ทำสื่อโฆษณาเผยแพร่บนโซเชียลต่างๆอย่างเช่น Facebook ออนไลน์ Instagram TikTok อ่าแล้วก็ ประหยัดงบในการจ้างนางแบบด้วยแล้วก็ ดูทันสมัยไฮเทค ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันตั้งแต่ต้นทางกระบวนการเลยก็คือตั้งแต่ออกแบบดีไซน์ทำ pattern เกรดไซส์วาง mark fitting แล้วก็การ present เดินแบบแฟชั่นโชว์ทุกอย่างก็คืออยู่บนคอมพิวเตอร์ทั้งหมด เราสามารถทำงานที่ไหนในโลกก็ได้แล้วไม่ต้องมานั่งเก็บกระดาษ pattern ให้ให้รกเต็มโรงงานและการส่งไฟล์โอนไฟล์เนี่ย อย่างเช่นว่าโรงงานอยู่ที่หนึ่ง ทำ pattern อีกที่หนึ่งเราก็ส่งไฟล์ pattern เนี่ยไปที่โรงงานที่ไหนในโลกก็ได้ส่งผ่านเมลผ่านไลน์ ผ่าน inbox เอส เอ็ม เอส ที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยก็คือใช้ได้หมดส่งไฟล์ปุ๊บ ทางปลายทางเขาก็จะ ผลิต รับไฟล์ปุ๊บก็ปริ้นออกมาได้เลยทีนี้เราพูดถึงเครื่องปริ้นบ้างทีนี้เครื่องปริ้น pattern เนี่ยก็คือมันก็มีหลายแบบ มีตั้งแต่สตาร์ทตั้งแต่หมื่นกว่าบาทก็คือเป็น ปากกาธรรมดาปากกาลูกลื่นธรรมดาเนี่ยครับก็คือไส้แก๊ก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 ที่แท่งละบาทสองบาทเนี่ยครับเอาไส้มาแล้วก็ วาด pattern ออกมาเป็นเส้นสเกลทุกอย่างก็คือตรง ตามของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าก็คือวาดออกมาหรือถ้าเกิดว่าเราต้องการจะตัด pattern ออกมาด้วยอ่าเราก็ใส่ใบมีดเข้าไป แล้วก็ใช้เป็นกระดาษแข็งก็คือตัดเป็นบล็อกออกมาเพื่อจะส่งให้ช่าง pattern เก็บเอาไว้หรือว่าขึ้นตัวอย่างอะไรก็ว่ากันไป ทีนี้ทุกอย่างก็คืออ พอเราทำในคอมหมดแล้วก็เวลาวาง mark เรียบร้อยทุกอย่างก็คือปริ้นออกมานี้เครื่องปริ้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเรามีตั้งแต่เป็นเครื่องปากกาธรรมดาซึ่งราคามันสตาร์ทตั้งแต่หมื่นกว่าบาทจนกระทั่งถึง หลักห้าหมื่นหกหมื่นซึ่งตรงนั้นก็คือตามหน้าผ้าอย่างเช่นว่า เวลาวาง mark เนี่ยก็คือตามหน้าผ้าสามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบ หกสิบสอง เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ซึ่งตั้งแต่หกสิบสี่ขึ้นไปเนี่ยมันหน้ามันกว้างก็คือมันก็ต้องใช้เป็นเครื่อง inkjet ละอ่า inkjet ซึ่งราคา inkjet เนี่ยมันก็จะสตาร์ทตั้งแต่ เก้าหมื่น กว่าบาทขึ้นไปแต่นี้ถ้าถามว่าถ้าโรงงานเอ่อไม่ใหญ่มากเนี่ยก็คือขนาดเล็กถึงขนาดกลางหรือว่าช่าง pattern ที่รับจ้างทำ pattern อยู่กับบ้านเนี่ยเอ่อมันก็จะมีเครื่องที่สตาร์ทตั้งแต่หมื่นกว่าบาทขึ้นไปก็คือทำ pattern ออกมาเป็นตัวหน้ากว้างไม่เกินเจ็ดสิบสี่เซนเพราะว่าปกติเวลาเราสร้าง pattern ออกมาเป็นตัวเนี่ยก็คือเราสร้างหนึ่งในสี่ แล้วก็แผ่สันทบหนึ่งในสี่ของไซส์ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็ไม่น่าจะเกินเจ็ดสิบสี่เซนก็คือแค่เสี้ยวเดียวอย่างเช่นว่ารอบอกแปดสิบเซนเนี่ยหารสี่ก็คือยี่สิบเซนอ่า เราก็สร้างแค่หนึ่งในสี่เท่านั้นเอง เรามันก็พอสำหรับไอตัว หน้าหน้าเล็กของเราเจ็ด เจ็ดสิบสี่เซนแล้วก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยก็คือเมตรสามสิบ อ่ามันก็จะสตาร์ทตั้งแต่ สองหมื่น กว่าแล้วก็เมตรหกหก ก็คือไซส์ไซส์ใหญ่สุดของปากกาอ่าก็หน้าหกสิบสี่เซน แล้วก็ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ต้องเป็นเครื่อง inkjet ละ inkjet ก็คือเหมือนเหมือนเครื่อง inkjet ที่เราพิมพ์กระดาษทั่วไปก็คือใส่เป็นตลับหมึกทั่วไปอ่าตลับหมึกถ้าหมดก็เปลี่ยนตลับหมึกไปตัวนี้จะเป็น auto ก็คือหมุนม้วนกระดาษเองหมุนเก็บเองอ่า เป็นเป็น inkjet หน้ากว้างของ inkjet เนี่ยมันสูงสุดถึงเจ็ดสิบแปดอ่าเจ็ดสิบแปดนิ้วอะครับ เราก็มีตัวกระดานดิจิทัล ที่ใช้สำหรับสแกน pattern กระดาษก่อนที่ทุกโรงงานเนี่ยก่อนที่จะปรับมาใช้โปรแกรมเนี่ยก็คือต้องทำเป็น pattern กระดาษแข็งเก็บไว้เต็มโรงงานเลยถูกต้องไหมครับ อ่าตรงตรงนี้เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนจากกระดาษเนี่ยมาเป็น ไฟล์คอมพิวเตอร์เก็บไว้ในคอมโดยผ่านกระดานเขาเรียกว่าเป็นกระดานสแกนหรือว่ากระดานดิจิทัลเนี่ยก็คือวางสแกนเข้าไปเก็บเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์ทั้งหมด เสร็จแล้วกระดาษเนี่ยถ้าต่อไปเราไม่ใช้ก็คือทิ้งไปเลยครับเราต้องการไฟล์ไหนมาเนี่ยเราก็ปริ้นออกมาได้เลยดึงจากในไฟล์คอม เราก็ save เป็นเหมือนเหมือน Word เหมือน Excel ที่เราใช้งาน ทุกวันนี้แหละครับก็คือเก็บเป็นไฟล์แยกเป็นประเภทหมวดหมู่ไปหรือ run เป็น number ไปต้องการดึงไฟล์ไหนมาเราก็เปิดมาปริ้นออกมาได้เลยไม่ต้องมานั่งเรียงเก็บ pattern ให้มัน รกเต็มเต็มโรงงานแล้วครับผม อันนี้ก็คือเราพูดถึงขั้นตอนตั้งแต่กระบวนการการแปลงแพทเทิร์นกระดาษเข้าไปในโปรแกรม อ่าเป็นไฟล์ต่อไป เราจะขึ้นงานใหม่เนี่ยก็คือเราก็ขึ้นจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์เลยครับไม่ต้องมานั่งสร้างบนกระดาษแล้วครับก็คือสร้างทำในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยตั้งแต่ สร้างแบบเกรดไซส์วาง mark fitting จนกระทั่งถึง นางแบบเดินแฟชั่นโชว์ทุกอย่างก็คือเข้ากับยุคสมัยนี้ก็คือ ห้าจี ทุกอย่าง อยู่ run อยู่บนออนไลน์ทั้งหมด ข้อมูลทั้งหมดเราก็อาจจะเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์เล็กๆอันเดียวอ่าหรือไว้บนคลาวด์ก็ได้ซึ่ง ที่ทุกคนใช้กันทุกวันนี้ก็คือ Google Drive อยู่แล้วครับก็คือเก็บไว้ทั้งปลอดภัยแล้วก็ไปดึงใช้ ที่ไหนในโลกก็ได้ก็คือเราไปไม่จำเป็นต้องมานั่งประจำอยู่ที่โรงงานก็คือเราไปที่ไหนก็ได้แล้วก็โหลดไฟล์จาก Google Drive ลงมามันก็ทำให้การทำงานทุกอย่างเนี่ย เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันแล้วก็รวดเร็วทันสมัยด้วยครับผม ทุกอย่างก็คือรันอยู่บนออนไลน์ทั้งหมดแพลตฟอร์มไม่ไม่ต้องมาทำบนกระดาษที่ทำบนกระดาษเนี่ยก็คือเอ่อมันก็จะเป็นเอ่อรุ่นเก่าละก็คือการส่งไฟล์โอนไฟล์ก็ต้องส่งเป็นกระดาษอ่ามันก็จะทำให้ช้าแล้วก็ยุ่งยากขั้นตอน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อเราก็มาแนะนำปรับเปลี่ยนจากระบบเดิมกระดาษเปลี่ยนเป็นไฟล์ดิจิตอลทั้งหมดครับผม